เมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมา ทางด้านของศูนย์ปฏิบัติการควบคุมโรคเทศบาลนครเชียงใหม่ภายใต้ของการบริหารงานของนายอัศนีนะครับซึ่งเป็นนายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่ได้มีการสั่งการให้ผู้อำนวยการส่วนบริหารสาธารณสุขในฐานะของพนักงานควบคุมโรคติดต่อร่วมกับทางด้านของเจ้าหน้าที่เทศกิจเจ้าหน้าที่ตำรวจ ไปทำการตรวจสอบครับร้านคาราโอเกะแห่งหนึ่งที่ชื่อว่าสโนไวท์ตั้งอยู่ที่บริเวณถนนเจริญเมืองอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ หลังจากที่ได้รับเรื่องร้องเรียนจากพี่น้องประชาชนครับว่าร้านดังกล่าวเนี่ยเปิดให้บริการ นอกเหนือเวลาที่เจ้าหน้าที่กำหนด เมื่อเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปถึงร้านดังกล่าวเนี่ยปิดประตูด้านหน้านะครับ เรียกง่ายๆว่าเป็นการตบตาเจ้าหน้าที่ทางด้านของชุดปฏิบัติการจึงได้มีการนำกำลังครับเข้าตรวจสอบร้านดังกล่าวพบว่าร้านนี้เนี่ยมีพฤติกรรมตามที่ได้มีการรับเรื่องร้องเรียนเลย โดยมีการเปิดให้บริการกับลูกค้านะครับนั่งดื่มภายในร้านซึ่งเป็นการฝ่าฝืนคำสั่งของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่ด้วยว่าเรื่องของมาตรการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด -19 เฉพาะในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่อำเภอจอมทองอำเภอดอยเต่าอำเภอแม่แตงและอำเภอแม่ริมซึ่งได้มีการกำหนดไว้นะครับว่าร้านที่ให้บริการเครื่องดื่มสุราและเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์เนี่ยสามารถเปิดบริการได้ไม่เกิน 21 นาฬิกาหรือ 3 ทุ่มและในส่วนของสถานประกอบการที่เป็นลักษณะคล้ายคลึงกันไม่ว่าจะเป็นผับบาร์คาราโอเกะจะต้องเปิดโดยได้รับอนุญาตจากทางด้านของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่เสียก่อนขณะเดียวกันครับเบื้องต้นทางด้านของชุดปฏิบัติการจะได้มีการจับกุมนะครับผู้ที่อยู่ภายในร้านไม่ว่าจะเป็นผู้ดูแลรวมไปถึงนักท่องเที่ยวแล้วก็จะได้มีการนำตัวครับส่งทางด้านของพนักงานสอบสวนสภ.แม่ปิงเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป คุณผู้ชมก็ฝากเอาไว้นิดนึงเนาะแหมตอนนี้ถึงแม้ว่าสถานการณ์โควิดที่ผมบอกเลยตัวเลขมันจะดูมากขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขอความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนทุกๆฝ่ายด้วย